เคล็ดลับวันนี้นะครับที่ดอกแพรเซี่ยงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายสวยๆดกๆแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าเกิดจากการบำรุงอย่างเดียวนะครับผม ความลับหลักๆเลยก็คือดินนะครับผมวันนี้จะพามาปรับสมดุลดินนะครับผมก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็สวัสดีนะครับผม FC ที่รักในแพรเซี่ยงไฮ้แล้วก็การปลูกคุณนายตื่นสายทุกคนนะครับผมอยากได้ดอกสวยๆดกๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปทำนะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวขอไปเก็บถั่วพุ่มก่อนนะครับผมเพราะว่าถั่วพุ่มก็ออกผลเยอะมากนะครับช่วงนี้นะครับเหมือนใกล้จะได้โละแล้วนะครับผมก็เก็บแบบนี้นะครับทุกเช้านะครับได้เยอะมากวันละเช้าละกำมือหนึ่งนะครับก็เป็นการลดต้นทุนนะครับแถมยังได้ผักปลอดสารพิษไว้กินด้วยนะครับผมบอกเลยนะครับผมลองไปหามาปลูกไว้นะครับที่สวนหน้าบ้านเล็กๆแบบนี้ได้หมดเลยนะครับผมได้ไม่เยอะนะครับต่อวันก็จะประมาณนี้นะครับก็วันนี้นะครับจะพามาปรับ สมดุลดินนะครับผมลดค่าความเป็นกรดเป็นด่างนะครับให้ เขามีความสมบูรณ์นะครับด้วยน้ำหมักผลไม้จุลินทรีย์นะครับผมขวดนี้ก็อยู่ที่น่าจะ50 บาทนะครับที่ผมซื้อมานะครับมันใช้ดีมากๆนะครับหลังจากที่ผมลองใช้มาสักพักนะครับผมก็อัตราการใช้นะครับก็ใช้ไม่เยอะนะครับน้ำเปล่านะครับ5 ลิตรนะครับผมแล้วก็เติมด้วยจุลินทรีย์นะครับผมน้ำหมักผลไม้แบบนี้นะครับลงไปประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะครับใช้สัปดาห์ละ2 ครั้งนะครับจะใช้ในการฉีดพ่นก็ได้หรือนำไปรดราดก็ได้นะครับช่วยในการปรับสมดุลดินและยังเป็นการบำรุง ไปในตัวอีกต่างหากนะครับผมวันนี้ผมก็จะใช้เป็นการลดนะครับผมเพราะว่าแดดช่วงเช้าค่อนข้างจะแรงนะครับของฤดูร้อนนะครับผมนี่ผมก็นำไปรดราดแบบนี้นะครับให้ทั่วๆนะครับทุกๆกระถางนะครับที่ผม ปลูกแพรเซี่ยงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายหรือผักสวนครัวนะครับผมดีมากๆนะครับเพราะว่ายิ่งเรา ปรับค่าสมดุลดินลดค่าความเป็นกรดเป็นด่างนะครับให้เขามีความสมบูรณ์นะครับมีความเท่ากันนะครับ พวกไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ ผักสวนครัวเราเนี่ยนะครับจะเจริญเติบโตงอกงามได้ดีและยังมีดอกให้เราตลอดทั้งเดือนทั้งปีอีกต่างหากนะครับจากที่จะสังเกตผมมาได้นะครับสูตรนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยได้มาแนะนำนะครับเพราะว่านานๆจะใช้ทีนะครับวันนี้เลยมีเวลาว่างนะครับก็เลยนำมา บอกต่อนะครับผมใช้ดีจึงบอกต่อนั่นเองนะครับไปหาซื้อมาไว้ได้นะครับใครๆนะครับ FC ทุกคนนะครับที่อยากได้แพรเซี่ยงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายนะครับที่มีดอกหนาแบบเนี้ยแบบ ช่อง INDY GARDEN นะครับผมก็สามารถไปหามาทำได้นะครับไม่ว่าทั้งพืชผักสวนครัวอะไรอย่างนี้นะครับงามมากๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับผมฝากเพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับ เอ็นดู INDY GARDEN ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ส่วนสูตรบำรุงต่างๆนะครับ ไปหามาทำตามผมได้นะครับ รับรองเลยนะครับว่าดอกดก ดอกหนา ดอกใหญ่มีดอกตลอดทั้งเดือนทั้งปีให้เราได้แน่ๆนะครับผมรวมถึงการบำรุงดีทั้งพืชผักสวนครัวแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับของเราอีกต่างหากนะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับไปหามาซื้อได้นะครับผมก็จำยี่ห้อไม่ได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวคราวหน้าจะเอาคลิปดีๆเอาเทคนิคดีๆมาฝากนะครับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย